นี่เดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนกันดีละเธอ
ไปร้านขายหนังสืออ่านเล่นดีมะ
เหรอแต่ฉันหิวอ่ะ
สีขาวเหรอดีจังเลยนะ
จ้า
เอาละได้เวลาแล้วสิ ตื่นเต้นจังเลยนะ
ว่าไงพี่ชาย ยังจะมองอีกแกนั่นแหละ
กรกผมทองซะด้วยนะพวกอ่ะ
ฮะเมื่อกี้เนี่ยแกแอบดูกางเกงในนักเรียนหญิงใช่หรือเปล่าฮะว่าไง แกพวกนี้แล้วจะมาทำตัวน่าเกลียดอีกนะเพ่ ฮะ นี่แบบนี้เขาเรียกว่าพวกวิถานจะพวกถ้ำมองนะรู้ไหม
ถ้าอยากให้เราปล่อยไปแล้วก็เอากระเป๋าสตางค์มาซะดีๆนะไม่งั้นเราจะซ้อมแล้วส่งตำรวจซะเลยนะจะบอกให้
ไง
เอาล่ะเราตอบคำถามพี่หน่อยสิ คนที่เราจะถูกฆ่าคือใครกันแน่ ข้อหนึ่งคาราเต้ขั้นสองแต่ต้องหน่อยๆอย่างพี่หรือข้อสองน้องทั้งคู่ที่รีบทำตัวเป็นดาวไถโดยไม่รู้จะดูตาม้าตาเรือให้ดีซะก่อนว่าใครเป็นใครกันแน่ เอาละ ตอบข้อไหนดีเอ่ย
เฮ้ยเอคิจิอยู่ไหนอะ
อ๋อริวจิขอบใจมากนะที่มารับอ่ะ โอ้แย่จังเลยสายวันนี้แล้วเหรอเนี่ย ขอบใจมากนะที่อุตส่าห์เอาเงินให้พี่ไว้ใช้ จะไถใครคราวหน้าแล้วก็ดูให้ดีซะก่อนละไอ้น้อง อ่ะไปกันเถอะริวจิ
เฮ้ย
ถ้าไปสายตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันก็ไม่เท่นะสิเพื่อน สิ่งเล็กก็แล้วกัน
แค่วันนี้วันเดียวนะ ไอ้ตายสิแล้วทำไมฉันจะต้องไปส่งแกด้วยนะเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เพื่อนซีไม่ใช่เหรอ6 ปีแล้วนะ ที่เรามาอยู่โตเกียวกัน ตอนนี้แกก็มาตั้งร้านมอเตอร์ไซค์อยู่ที่นี่ <laughs> เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
พูดเรื่องแก แกตั้งหากแล้วที่เปลี่ยนไปจนไม่น่าเชื่อ
อะไรเหรอ
โอ้ยจะบ้า ฉันก็หมายถึงที่แกจะไปฝึกสอนนี่ไง แกยังตั้งความหวังว่าจะเป็นครูให้ได้อีกนะ
เรื่องฝึกสอนน่ะเหรอ พูดแล้วก็ตื่นเต้นไม่หายเลย มีแต่นักเรียนสาวสวยเพียบไปหมดเลยแกว่าไหมล่ะ
เฮ้ย
อาจารย์โอนิซึกะช่วยสอนตรงนี้หน่อยสิคะ
ได้สิตรงไหนเหรอ
ตรงนี้ไงคะ
เออตรงไหนนะ
นี่ไงคะตรงนี้
เหรอ <laughs> แล้วก็มีแต่เรื่องมันๆทุกวันเลย <laughs> ยิ่งคิดก็ยังตื่นเต้น <laughs> ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
เหรอจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสินะ
ใช่ไหมล่ะครับ <laughs> ถ้างั้นวันนี้ก็ยอมให้ผมสักวันเถอะนะ เราก็ข้าราชการเหมือนกันนี่นา แล้วจะแนะนำอ้อๆให้เอาหรือเปล่าพี่
อ่ะงั้นก็เซ็นตรงนี้หน่อยนะ
โธ่ไม่ใช่อย่างนั้นฟังผมก่อนสิ
アドレナリンずっと流して僕の方がオーバーヒートしそう。爆発して灰になってもこのままだと笑ってるねきっと。街を追い越してこの世の果てまでぶっ飛ばして真珠押し寄せてを伸ばして地平線に届くように限界まで振り切ってくれ。Crash into the rolling morning flash. I'm in the coolest driver's side. 最高のフィナーレを Yeah.
GTO คุณครูพันหายาก งั้นไปแล้วนะ
เออ
สวัสดีจ้ามาเช้าจังเลยนะ
สวัสดีจ้า อู้
ว้า
ยาวแล้วนะเนี่ย
วเพียบเลยเว้ย
ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
นี่แต่อ้อในชุดกระโปรงสั้นทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ย
ดีจ้า
<laughs> ดีจังเลย
อาจารย์คะ
ใจเย็นๆไว้ก่อนใจเย็นเอาไว้
เออ คือ
เออ กางเกงพละ
เป็นอาจารย์ใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ใช่อาจารย์ <laughs> ใช่แล้วจะเป็นอาจารย์ <laughs> แล้วมีธุระอะไรกับอาจารย์เหรอจ๊ะหนูจ๋า
คือว่าช่วยเก็บบอลให้ทีสิคะ ที่ขาอาจารย์นะคะ
อ๋อ ไม่ทันสังเกตเลยนะเนี่ยอาจารย์นี่แย่จังเลยอ่ะ <laughs> อ้าว
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ขา <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เหมือนที่ฝันไม่เปี้ยเลย
เร็วดีนี่ ได้เห็นแต่เช้าเลยฮะ
ใครอะ
ไม่ต้องทำเสียงดุอย่างนั้นหรอกนะ อ๋อฉันชื่อโอซาวะฮิเดโร่เป็นครูฝึกสอนเหมือนกับนายนั่นแหละเอาไหม
อ๋ออย่างนั้นเหรอ3 ครั้งแล้วเหรอ ฝึกสอนมาหลายครั้งแล้วเหรอเนี่ยแกน่ะ
มันก็หลายๆเรื่องอะนะ
หลายเรื่องยังไง
ก็เรื่องนี้ไง เนี่ย
ฮะ
เมื่อ2 ปีก่อนก็13 คนปีที่แล้วก็20 คนที่โดนฉันงาบนะ
งาบเหรอนักเรียนตัวเองนั่นเหรอ
อะไรเล่าก็มันก็เป็นความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายนี่นะ
ช่วยบอกฉันทีสิว่าทำยังไงอะ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะนะมันก็มีหลายแบบ เดี๋ยวก็ไปสายหรอก มาตั้งใจฝึกสอนดีกว่า ยังไงยังไงอาชีพนี้อะนะ อายุ40แต่มีเจ้าสาวอายุ16มันก็ไม่ไกลเกินฝันหรอกรู้ไหม
40แต่มีเจ้าสาวอายุ16
เอาไว้ค่อยคุยเรื่องเทคนิคทีหลังก็แล้วกันนะ
ครับท่านอาจารย์
การฝึกสอนก็เป็นวิชาหนึ่งของการเรียนในมหาวิทยาลัยแต่พวกนักเรียนไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ยังไงก็ระวังไว้บ้างนะครับ เอาล่ะครับรายละเอียดอื่นๆก็ขอให้ถามจากอาจารย์ประจำชั้นของแต่ละห้องช่วง2 อาทิตย์นี้ยังไงก็ขออย่าให้เกิดปัญหาขึ้นก่อนแล้วกันนะ
ผมเองก็รับผิดชอบในฐานะที่เป็นอาจารย์ประจำชั้นนะครับแต่ว่านักเรียนในห้องนี่ร้ายกาจมากเลยอ่ะผมเองก็ไม่รู้จะปราบยังไงดี
จะได้เจ้าสาวอายุ
ทุกวันนี้ก็ได้แต่สอนไปวันๆ
16 40จะได้เจ้าสาว
กลับไปแล้วเหรอคะอาจารย์คะจะอาบน้ำก่อนไหมคะหรือว่าจะกินข้าวก่อน
โยริโกะ
โอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะคะอาจารย์คะ
<laughs> นี่แหละความฝันของลูกผู้ชายพอเรา50ก็ต้องได้รุ่น20พอเรา60ก็ต้องรุ่น30 <laughs> ยิ่งคิดก็ยิ่งเคลิ้ม
ห้องนี้ละครับ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
ใคร
ทำไม
มีอะไร
ยุ่งอะไรด้วย
ฮะ
สนใจไร้สาระ
นี่อะไรกันเนี่ยเจ้าพวกนี้ ที่มาที่ไหนกันเนี่ยแล้วรุ่น16ล่ะโอ้อะไรกันนะไอ้พวกฮิปปี้หลงยุคพวกนี้ในห้องนี่ไม่มีกระโปรงสั้นถุงเท้าสูงก็ชื่นชมบ้างเลยหรือยังไงกันนั่นเนี่ย
ถ้างั้นก็อาจารย์โอนิสึกะฝากดูแลต่อเลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ฉันโอนิสึกะ จากวันนี้ไป2 สัปดาห์ฉันหวังว่าทุกคนก็จะสนุกกับการเรียน ที่ฉันจะ โอ้ไม่ได้ฟังกันเลยนะเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้ หน่อยนะ เห็นแล้วไม่อยากจะฆ่าไส้เรียบเลย ให้ตายสิที่ฉันไม่ได้หวังไว้ว่าจะต้องเป็นครูให้ได้แล้วก็ป่านนี้พวกแกคงตายหมู่ไปแล้ว ก็ เนี่ยอะไรล่ะเธอ มีธุระอะไรกับอาจารย์อย่างนั้นเหรอ โถ่จะจับมือแล้วเหรอ รู้แล้วอยากคุ้นเคยกับอาจารย์ละสิหน้าเหี้ยมออกมาเนี่ยยังทำตัวน่ารักนะ
แจ๋วเลย
สุดยอดจริงๆเลย
แกล้งอาจารย์ได้สุดยอดเลย อ้าวอาจารย์กำหมัดทำไมอาจารย์มีอะไรอาจารย์
อะไรชกหน้าเราไงอาจารย์
แหมโหดอาจารย์
ขอให้เลิกแล้วเหรออาจารย์เอาเลยเซ่อาจารย์ อยากชกก็ชกเลยชกตรงนี้เลยก็ได้เอาให้เต็มหมัดเลยนะอาจารย์จ๋า แต่ให้ชกแล้วก็หมดสิทธิ์เป็นครูฝึกสอนเลยนะอาจารย์
ใช่ แถมจะได้เป็นข่าวใหญ่ด้วยนะครูฝึกสอนทำร้ายร่างกายนักเรียนพวกป่าเถื่อนชกนักเรียนกลางห้องที่ฝึกสอนอะไรกันแบบเนี้ย ดีเหมือนกันนะจริงไหม
ใช่
เจ๋ง
<laughs> สวยชะมัดเลยนะไอ้ห้องนี้มันมีแต่พวกกุ้ยทั้งนั้นนี่หว่านายที่โชคร้ายจัง
ไม่ไหวแล้วนะ ฉันว่าพรุ่งนี้ฉันต้องฆ่าพวกมันแน่ๆเลย
เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวจะให้เด็กน่ารักในห้องฉันไปปลอบใจดีมากแล้วห้องโมมิจังเป็นไงมั่ง
ไม่ไหวหรอกแย่ชะมัดเลยมีแต่พวกหน้าคลืนใส่ทั้งนั้นเลย พอฉันนั่งไขว่ห้างนะก็จ้องกันตาเป็นมันเลยล่ะ
แบบนี้ก็โชคร้ายเหมือนกันนะ
แต่ที่ห้องฉันเนี่ยนะอาจารย์งี่เง่าชะมัดเลยขี้บ่นน่ารำคาญที่สุดเลยอะ
<laughs>
ที่ห้องของฉันนะมีแต่เด็กดีทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ไม่ได้ถามเธอสักหน่อย นี่อัธนา ในกลุ่มเนี่ยจะมีสักกี่คนที่ได้เป็นครูก็ไม่รู้ ยังไงก็ต้องตั้งใจสอนให้ดีนะ ถึงจะเจอพวกซ่าพวกแสบขาโจไวจับทั้งหลายแหล่ก็ตามที เราก็แค่สอนไปตามหน้าที่ครูเหมือนพวกทำงานกินเงินเดือนไปกันแล้วกันนะ
จริงด้วยจริงจังเกินไปก็เหมือนคนบ้ามากกว่าเนอะ
เฮ้ย ไอ้
คำพูดของพลาตันจากข้อสรุปของโซเครติสที่ว่าเรื่องที่ฉันไม่รู้ก็คือไม่รู้ รู้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับฉันเท่านั้นเอง แต่ที่จริงแล้ว คำพูดของพลาตันนั้นก็คือ
เฮ้ยอย่ามาอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันคำพูดของโซเครติสไม่ใช่เหรอ
เป็นอาจารย์แท้ๆอย่าสอนมั่วได้มา
เราเรียนมหาลัยนี่นาไม่เคยเรียนมาแล้วไงพวกใช่
ช่างฉันเถอะนะสิ่งที่โซเครติสอยากจะพูดก็คือไอ้เด็กเวรพวกนี้จะมาฟังตอนที่เราพูดผิดซะด้วยอยากจะฆ่ามันนัก นี่เจ็บใจจริงๆ อ้าวมีใครรู้บ้างไหม
ไม่รู้อะ
ค่ะ
โอ้ เธอนี่
โซเครติสต้องการจะบอกทุกคนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไงคะใช่ไหมล่ะคะอาจารย์
โอ้โหอย่างนั้นเองหรอกเหรอเฮ้ยตอบถูกแล้วนะเนี่ย
เออจริงอาจารย์
นี่เมื่อวานนี้ขอบคุณนะคะไม่นึกเลยว่าอาจารย์จะมาสอนที่ห้องนี้ดีใจจังเลยค่ะ อ๋อหนูชื่อมิสกินานาโกะค่ะเรียกหนูว่านานะก็ได้นะคะอาจารย์ค่ะ
เขียนอะไรอะไรอะไรอะฮะ
เขียนอะไรอะ
มาเป็นเด็กดีที่น่ารักจริงๆแค่คิดถึงก็ทนไม่ไหวแล้ว
บ้าเอ้ย
เฮ้ยแกน่ะดันมาริวจิตั้งใจฟังให้คนอื่นพูดหน่อยได้ไหม
นี่แกขอโทษที่ต้องขัดจังหวะเวลาฝันหวานของแกนะแต่ว่า ฉันว่าที่นายโอซาวะอะไรพูดก็ถูกเหมือนกันนะ
ว่าไงนะ
เอคิจิอดีตกุ้ยผู้ยิ่งใหญ่แห่งคิจิโจจิอยู่ดีๆจะให้กลายเป็นครูที่ทุ่มเทเพื่อการศึกษาอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เด็กสมัยนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเละไปหมดทุกคนนะแต่ถ้าเราถลำลึกไปกับมันก็จะกลายเป็นปัญหาจนถูกไล่ออกทางนั้นน่ะเชื่อฉันสิ ฉันหวังดีนะ
หนทางสู่ความเป็นครูที่เยี่ยมที่สุดในญี่ปุ่นมันเปิดอ้ารับฉันอยู่แล้วนี่นะทางฉันเถอะนะฉันมีวิธีของฉันก็แล้วกันนะคอยดูสิ
ยังมีหน้ามาพูดอีกตอนนี้ก็เป็นแค่ครูฝึกสอนแท้
ๆเดี๋ยวเถอะพูดแบบนี้มันไม่ดีนะเดี๋ยวอาจารย์ก็โกรธหรอก <laughs> เขาเรียกว่าจานขาด้วยเฟ้ยเอาล่ะรีบกลับไปเตรียมสอนพรุ่งนี้ดีกว่า อ้าวเธอนี่ มิสกินี่นะ
จันขา
มีเรื่องอะไรเหรอดึกป่านนี้แล้วนะ
มีปัญหากับพ่อแม่นิดหน่อยอะค่ะก็เลยออกจากบ้านมา แล้วก็ไม่มีที่จะไปด้วยอะค่ะ
แล้วที่ว่าออกจากบ้านมางั้นเธอ
จันขา กลับมาแล้วเหรอคะ จะอาบน้ำก่อนไหม หรือว่าจะ
ดูเฮ้ยมีเมียสาวอายุ16มันจะไม่ต้องรอจนอายุ40ก็ได้ดิว่า
จันขาเป็นอะไรไปอะคะ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอกไม่มี
คืนนี้นะให้หนูค้างด้วยคนได้ไหมคะ หิวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะทำสุกิยากิอร่อยๆให้กินแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ สุกิยากิน่ะทำยากเหมือนกันนะจะบอกให้ต้องปรุงให้เนื้อสุกกำลังดี เอาละขนาดนี้ได้แล้วมั้ง <laughs> อ่ะจันขาหนูไม่หันไปมองหรอกค่ะจันจะเปลี่ยนเสื้อก็ได้นะคะ <laughs> เอาละ เนี่ยถ้ามีกระทะร้อนๆก็ยอดไปเลยเออจริงสิคราวหน้าหนูจะเอามาจากที่บ้านดีกว่า ที่บ้านหนูนะคะชอบกินสุกิยากิกันมากเลยอะค่ะ แล้วอาจารย์ล่ะคะ ไม่ชอบสุกิยากิเหรอคะ
อ๋อ ไม่หรอกฉันกินได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าอยู่คนเดียวก็คงไม่ได้ทำสุกิยากิหรอกค่ะใช่ไหมล่ะคะ
เออใช่สุกิยากิมันต้องกินกันหลายๆคนนี่จริงไหมล่ะ
นั่นสินะคะ ที่บ้านหนูน่ะพ่อมีกิจการร้านอาหารญี่ปุ่น และ ส่วนแม่ก็มีร้านขายของที่สั่งจากต่างประเทศอยู่4 สาขา พ่อหนูบอกว่า จบมหาวิทยาลัยแล้วจะให้ดูตัวแต่งงานนะคะก็คงจะเป็นพวกทายาทของบริษัทใหญ่ๆนั่นล่ะ หนูว่าแบบเนี้ยมันไม่ตลกเลยสักนิดนึงหนู
ยกคุณนาโกะให้ผมเถอะนะครับ
คุณคะ เนี่ยเป็นเงินที่หาได้เมื่อเดือนก่อนนะคะ
เอ้ยแค่1,000 ล้านมันน้อยไปหน่อยไว้เดือนหน้าพยายามใหม่กันแล้วกันนะหนูนะ ไม่ได้นะ ทำไมถึงจินตนาการไปแบบนั้นเล่า เจ็บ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 
ทำไมเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอก เธอก็เลยหนีออกจากบ้านมาอย่างนั้นเหรอ
หนูน่ะอยากเป็นอิสระนะคะอาจารย์ไม่อยากกลับไปที่บ้านแบบนั้นอีกแล้วอะค่ะ
มิซึกิ
<laughs> ตอนนี้น่ะหนูไม่สนใจอะไรอีกแล้วแล้วค่ะ อย่างน้อยหนูก็ได้ออกจากบ้านที่เย็นชามาแล้วนี่นาและที่จริงหนูก็เคยคิดว่าจะยอมไปดูตัวแต่งงานตามที่พ่อแม่ต้องการนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูไม่รู้เลยค่ะว่าควรจะทำยังไงดี จันคะ
ก็เฮ้ย จะเอายังไงเล่าถึงเราจะวาดภาพเอาไว้แล้วแต่ถ้าขืนทำแบบนั้นตอนนี้แล้วก็แต่ถ้าเป็นตอนนี้อาจจะทำสำเร็จก็ได้ เหรอ โอ้โหเป็นอะไรไปเธอร้อนมากเลยเหรอ
จันค่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ขอโทษนะคะ
แชะแชะ
นี่
<laughs> หายได้แล้วเป็นข่าวใหญ่แน่
แหมทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะเนี่ยอาจารย์อนิสกะ
แบบนี้ต้องขายได้ราคาแน่เพราะหนังสือยิ่งชอบเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยนะเนี่ย
ใช่ภาพสวยอย่างนี้คงได้สักล้านเยนละมั้งจะว่ายังไงล่ะอาจารย์
มิสุกิไม่นึกเลยว่าเธอ
จันค่ะหนูขอโทษจริงๆค่ะก็เขาบอกว่าจะแบ่งให้หนูด้วยนี่นา
โอ้
อ๋อกินสุกิยากิซะนะคะ
เอ๊ะแก ถ้ารุ่นนี้กระจายไปแล้วก็ชาตินี้ไม่มีวันได้เป็นอาจารย์อย่างเด็ดขาด